ลองทำเรนโบว์พุดดิ้งครั้งแรกเผื่อใครอยากเอาไปทำช่วงปีใหม่นี้จดสูตรไว้เลยจ้ะ อันนี้เป็นน้ำ เก้าร้อยมิลลิลิตร
เราจะใส่ผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันแล้วแช่วุ้นให้อิ่มน้ำประมาณ สิบห้า นาที โอ้เกือบลืมบอกเลยวันนี้เราใช้ผงวุ้นตราโทรศัพท์
หาซื้อง่ายแคลต่ำมีไฟเบอร์สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
และจริงๆเอาไปทำได้ทั้งเมนูคาวและหวานจะเอาไปทำขนมคีโตก็ยังได้
พอผงวุ้นอิ่มตัวดีแล้วก็เติมน้ำตาลนะจ๊ะ อันนี้ฉันใช้แค่ครึ่งถ้วยตวง
วิธีเช็คนะถ้าเราใช้ช้อนตักแล้วไม่เหลือเม็ดๆที่ช้อนนี่คือใช้ได้แล้ว ขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราจะใช้ถ้วยหลายใบหน่อยนะ ของฉันหยิบมาคือหลายรูปทรงมาก
แนะนำว่าตอนผสมสีอาหารเนี่ยให้ใช้แค่นิดเดียวจริงๆ
ไม่งั้นสีของเราออกมาไม่พาสเทลนะเธอ
ทีนี้ก็มาหยอดใส่แม่พิมพ์ค่ะ
กระซิบนิดนึงว่าขั้นตอนนี้อย่าใช้เวลานานมากนะ เพราะจริงๆเนี่ยผงวุ้นเขาไม่ได้ใช้เวลาในการเซ็ตตัวนานเลยเธอ
นี่ของฉันหยอดสีออกมาแล้วก็น่ารักมากเลย เอาเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณ ยี่สิบ นาที
ครบเวลาแล้วมาลองแกะออกจากพิมพ์กัน
สีสันยังสดใสเหมือนเดิม
และ texture ที่ได้ออกมาก็คือเด้งดึงดังมากเธอ อันนี้เป็นการใส่แบบระบบสุ่มนะคะ คือถ้ามีหลากหลายเฉดสีหน่อยมันก็จะได้ออกมาฟรุ้งฟริ้งอะ
ปิดท้ายด้วยวุ้นใสที่เหลือ
ของเรา
ถึงขั้นตอนนี้แล้วมีใคร
คิดเหมือนฉันไหม คือน้องเหมือน Water Baby เลยอะเธอ ไหนใครเคยเล่นบ้าง
แต่อะตอนนี้คือเกือบเสร็จแล้วเดี๋ยวรอเซ็ตตัวหนึ่งชั่วโมงผ่านไปทีนี้มาลุ้นกัน โอ้โหเด้งดึงดังมากเวอร์
เอาจริงๆ แค่นี้ก็น่ารักมากแล้วนะ
แต่ส่วนตัวขอเพิ่มวิปปิ้งครีมเพื่อความ
glam เข้าไปอีก
ปิดท้ายด้วยเชอร์รี่เชื่อม
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันทำออกมาได้น่ารักขนาดนี้แก คือแบบง่ายถ่ายรูปสวยแล้วก็อร่อยอะและดูความดึงดังนะ ถ้าไม่เชื่อลองไปทำดูได้เลย
หาซื้อวุ้นผงตาโทรศัพท์ได้ที่ห้างสรรพสินค้า ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่หรือเซเว่นก็มีนะ